นี่ไอแมงทองตัวนี้ที่เราอยากได้โอชิลิสมาแล้วนะสองรอบแล้วนะมึงอย่ามาอีกนะเฮ้ยไอ้ยี่แดงแน่เลยโอ้ยเสียวเว้ย เฮ้ยแมงทอง สวัสดีครับวันนี้กลับมาอีกครั้งครับกับ
เสียงหัวหน้ามาเฟีย
Fat Light Gaming ครับวันนี้ก็อยู่กับผมโปร Fat Light ครับจากช่อง Fat Life Channel นะครับวันนี้ก็จะมาเหมือนเดิมครับ ซ้ำไอตัวเดิมเดี๋ยวจะย่อยนี่ทิ้ง พอย่อยนี่ทิ้งเสร็จก็จะเอาไป เปิดกาชาแมวที่เราอยากได้คือตอนนี้คืออยากได้เหรียญวาคิลี่ เดี๋ยวนะเหรียญวาคิลี่ นี่ไอแมงทองตัวนี้ที่เราอยากได้โอชิลิสมาแล้วนะสองรอบแล้วนะมึงอย่ามาอีกนะถ้าโอชิลิสเดย์มาถือว่าโอเคผมรอรับได้ เด็กอย่ามา เด็กมีแล้วแมงทองมีแล้วด้วยตัวนี้เท่านั้นแมงทองตัวนี้เท่านั้น มาครับเดี๋ยวขอ ย่อยไปก่อนเลย ย่อยไปก่อนเลยพัน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ใครปบเบื่อเสียงนกหูเว้ย สองร้อยสี่สิบเอ็ด
เสียสมาธิหมดเออ
ลบหนึ่งพันแปด ห้าห้าเก้าห้าห้าเก้า เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นแบงค์ใจเย็นยังไม่ตียังยังไม่เปิด ครบแล้วพันแปด ย้ายแนวไปที ย้ายแนวไปที ย้ายกลับมาที ย้ายแนวกลับมาที เฮ้ยไอ้นกออกไปโอ้ที่ขาดไม่ได้ครับในการเปิดครั้งนี้ครับ อย่าไปพี่น้อง
อัดและนกไม่ยืนบัง
เอาเรื่องว่ะครับเพลงนี้ ผมมีตะเป็ดเป็นไอดอลนะ เอาเด้อ
โอ้ยืนบังกันเต็มไปหมด
ที่ทำไม่ได้คือเราต้องแดนแดนไปกับมันด้วยครับ แดนไปกับมันด้วยครับ บวนทำเพลงไป แป๊บนึงแป๊บนึงมันได้เปิดปิดได้ไปครับ ไป ไป เอา เอาเอา
เฮ้ย
แมงทอง
ค่อยๆเก็บ
แมงทอง
ค่อยๆเก็บ
เฮ้ยสีม่วง
มาก่อน ประดับ
สีม่วง
ประดับมาก่อนโปประดับ
ตัวไหนตัวไหน
ประดับก่อน
เฮ้ยไอ้ยี่แดงแน่เลย แดงแน่เลยมาม่วงเงี้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยก่อนก่อนก่อน
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยใช่เปล่า เฮ้ยสีสีฟ้าฟ้าเด็กเหรอ
เฮ้ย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  ไฟเปล่าไฟเข้าไฟเปล่าเฮ้ยไม่มีไฟไม่มีไฟ
Surprise, motherfucker.
โอ้เด็กเหี้ยโอ้ โอ้ shit
ไม่เป็นไรพี่โป Arrow Storm
เด็กไอ้ล่ะ
ใส่
เอาเอาไว้วางแถบเร็วๆ
เว้ ย
ใส่แถบใส่แถบ
วางแถบไม่มี cooldown
แถบเสร็จ Arrow ต่อเลยพี่คอมโบ
ไอ ไอเพลงกระจอกไป
เอ้ยพี่โปไหนไหนพี่โปก็สุ่มให้ขนาดนี้แหละ
งั้นขอขอดูเงินหน่อยถ้าถ้าแปดร้อย
แบงค์แบงค์บวกหกแบงค์แบงค์บวกหกคาอะไรพี่โปแบงค์
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คนนี้เราจะเสีย ได้
เฮ้ยได้ว่ะแปดร้อยได้ครั้งว่ะ เอาเรื่อง
เอาให้หมดไปเลยอันนี้
เอาเรื่องได้ครั้งว่ะ
เอาวะ
รอรอรอ
อือ
รอกัน
เอาเรื่องเมื่อกี้เสียงตบมือไม่มีเมื่อกี้มันเสียงไอ้นั่นดังไง
อ๋อ
วันนี้เสียงปรบมืออย่างเดียวครับ
เด็กมันมีนกเกาะที่ไหล่พี่ต้องปิดนกบนหัวพี่ก่อน
อ๋อ เอานกออกเหรอ
เออเด็กมันมีนกเกาะไง
อ๋อ นกเกาะนกเกาะสูตรนกเกาะโอเคครับเดี๋ยวผมปิดนกก่อน เองจะลงเองจะลิงรอก่อนครับ อ่าปิดสัตว์เลี้ยงปิดแล้วนี่
ปิดปิดมันก็ไม่หายหรือเปล่าพี่ต้อง re skill ออกเลยหรือเปล่า
โอ้โห งานหยาบเลยเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่มีพี่มีอยู่ที่มันไม่มีนกอะแป๊บนึงนะ เซตอะไรวะ
โปโปโปต้อง
ว่า
ต้องไปถอดการ์ด deck ออกมาเว้ย มันจะได้รู้ว่ามี deck แล้ว
โอ
มันจะไม่ให้มา
้ยถอดการ์ดอีกแล้วเหรอ
เออเนี่ย
เฮ้ยถอดแค่ห้าร้อยเอง ไปกดถอดมา
ถอดการ์ดถอดการ์ดปิด
ถอดมาใบเดียวพอ
ห้าพันหรือเปล่าการ์ดปลอมอ่ะ
เออ ไปถอดมาวางไว้ บอกว่ามีแล้วไม่เอา
ได้
ห้าป่ะถ้าถอดมา
ไม่งั้นพี่เอาไปเอาไปซ่อนเอาไปใส่ไว้มันมองไม่เห็น
ไม่ก็ย่อยทิ้งไปเลย
เฮ้ย ห้าพันห้าพันพอพอพอ
เอาเอาให้หมดเอาให้หมด
สามใบแล้วนะ เด็กกูมีสามใบนะเด็ก
มันบอกกันเอาซีรีส์ไปแทนแล้วกัน
เอาเว้ย
โอซิลิสโอซิลิสจอเกาะมาก็ดีได้ใช้ไง โอซิลิสจอเกาะมาถือว่าได้ใช้ มาครับตบมือมาครับขอเสียงตบมือครับ เขาเรียกว่าตบประสานเสียง ไป ไปครับ โอ้ย เสียวเว้ย
ม่วงมาม่วงมาก่อน
โอ้โหไม่ม่วงไอ้ม่วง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 
ขอล่างขอล่างขอล่างม่วงขอล่างม่วงพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ย
พี่โป้พี่โป้ออกจากข้างล่างก่อน
ข้างล่างไม่ได้ดิข้างล่างอ๋อต้องต้องบีบต้องบีบเข้ามาแป๊บนึง
บีบต้องบีบต้องบีบต้องบีบบีบสเกล
ขออย่าขาวพอขออย่าขาวพอพี่
อื้อ
ขออย่าขาวขออย่าขาว
ประดับหรือเปล่าประดับหรือเปล่าดูก่อนประดับหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
เสียวเว้ย
ยังไม่เห็นเลยเลย
ค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
ใครตบมือรัวเลยวะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยแมงดองแมงดองแมงดอง โอ้ แมงมาสามรอบแมงดอง โอ้ แมง
มาทุกอัน
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออได้
ได้อยู่ ได้ใช้ได้ใช้ ได้ใช้ได้ใช้หรือว่าได้ใช้ แม่งมาเอาชลิตสามรอบไอ้พี่ โอ้แมงทองเอ้ยเมื่อกี้น่าจะเอาแมงทองออกมาเอ้ยแมงทองออกมาไม่ได้เด็
ไม่มีตังค์แล้ว
เอาเว้ยแฟนไลท์ จบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์เดี๋ยว เตียนปอไปเรื่อยๆก็ขอบคุณมากครับมานะครับ